การฝึกเขียนโปรแกรม PLC ด้วยโปรแกรมจำลอง Input Output โรงงานอุตสาหกรรม Factory IO ครับ จากตัวอย่างนี้ผมก็สร้างตัวโรงงานผลิตชิ้นงานด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี ทำงานร่วมกับหุ่นยนต์อุตสาหกรรมนะครับ เราก็ เอาไว้ใช้สำหรับฝึกการเขียนโปรแกรมแบบ Sequence Control ครับ เขียนโปรแกรมแบบลำดับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการส่งข้อมูลเข้ามานะครับ ที่ตัวโปรแกรม GX Work สาม นะครับ ที่ผมใช้สำหรับการเขียนโปรแกรมเข้าไปที่ PLC FX5U ครับ อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับที่เข้ามา นี่จะเป็นส่วนของ Output ที่สั่งงานออกไปครับ ควบคุมตัว โรงงานจำลองอันนี้ครับ ให้ทำงาน ทุกอย่างอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงการส่งข้อมูลที่เป็น Data ด้วยนะครับ ว่าชิ้นงานขาเข้าเท่าไหร่นะครับหุ่นยนต์ส่วนของการประกอบตำแหน่งเนี้ยครับ สีแดงๆเนี่ยครับ ประกอบชิ้นงานไปแล้ว แต่ละจุดผลิตชิ้นงานประกอบชิ้นงานไปเท่าไหร่นะครับ ส่วนของเครนเนี่ยก็จะเป็นการจัดเก็บชิ้นงานครับ ทั้งที่เป็นขาเข้าแล้วก็ขาออกแบบอัตโนมัติทุกอย่างทำงานผ่านการเขียนโปรแกรม PLC ของเรานะครับ ในที่นี้ทั้งหมดผมก็จะมี Input Output รวม Data แล้วก็ประมาณ ห้าร้อยสามสิบสอง Input Output Data นะครับ เขียนโปรแกรมแบบ ใช้ภาษา Ladder Diagram ครับ อันนี้เป็น Panel Control ครับ Start Stop Emergency Stop Reset นะครับ เขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ก็ใช้ เขียนแบบ Sequence Control เหมือนกันครับ อ่านค่าเซนเซอร์เข้ามานะครับ ก็จะ ทำให้เราเข้าใจการเขียนโปรแกรมแบบ Sequence Control ที่เป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อกันหลายๆ station หลายๆแบบนะครับ ก็จะทำให้เราเข้าใจ การ เขียนโปรแกรมมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำให้สามารถที่จะสร้างตัวระบบขึ้นมาได้นะครับ ที่เป็นระบบ automation เต็มรูปแบบแบบนี้นะครับ ก็จะ ใช้ฝึกเขียนโปรแกรม นะครับ ขอบคุณครับ